อันนี้คือมันมีวิธีปลูกยังไงคะพี่นิด
ก็ มันก็ไม่ยากนะ ถ้า ครั้งแรกเลยดู YouTube แล้วก็ ลองกล่องโฟมมา ลองปลูกดูกล่องหนึ่งลองทำแบบใน YouTube ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างดูจาก YouTube หมด
คือลองลองด้วยตัวเองเลย
ครับผม
ทำตอนแรกนี่คือทำโรงเรือนใหญ่ไหมคะตอนแรก
ไม่มีโรงเรือน
ไม่มี
ใช้ไม้มาเนี่ยขึงเขาตรงเนี้ยเล็กๆแล้วทำลองทำดูหนึ่งลัง
ค่ะหนึ่งลังแบบนี้
แล้ว ลองเลี้ยงเขาโตไว้สามสิบห้าวัน
สามสิบห้าวันค่ะ
เขากลับได้ผลผลิตดี
อืมนี่
แต่เราไม่รู้อะไรเลยคือเรา จะใส่หลายต้นหน่อย
ค่ะ
ทีนี้ผักมันเบียดกันมันก็ต้นก็ไม่โตเท่าไหร่
อ๋อ ครั้งแรกคือกล่องโฟมเนี่ยคือไซส์นี้ไหมคะ
ใส่เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง
เล็กกว่านี้แต่ตอนนี้คือพี่นิดใช้นี่คือขนาดเท่าไหร่คะตัวนี้ขนาดของกล่องโฟม
ขนาดเหรอขนาด ขนาดมันสามสิบ สี่สิบห้าคูณสามสิบห้ามั้งประมาณเนี้ย
อืมโดยประมาณ
โดยประมาณ
ก็ปลูกได้อยู่หกหลุม
อ่าถ้าเป็นพวกฟินเลพวก เนี่ยเป็นพวกเอ่อ red oak
เอ่อ red oak green oak
แล้วก็ red coral อะไรพวกเนี้ยมันจะต้นไม่โตเท่าไหร่
อืมคือพุ่มเขาจะเล็ก
จะช้า จะโตช้ากว่าพวกสีเขียว
ค่ะอย่าง
ทุกอย่างสีแดงทุกชนิดโตช้ากว่าสีเขียว
อืมด้วยแสง
ก็เลย อาศัยได้แบบหลายช่องได้
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็น green oak เนี่ยสีเขียวเนี่ย จะหกช่องไม่ได้
green oak นี่คือเขาจะแบบว่า พุ่มเขาจะใหญ่
ใหญ่มากเนี่ยอยู่ไว้อีกสองสามวันถึงถึงสามสิบแปดสี่สิบวันเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านี้เยอะ
อืม คือคือสามสิบแปดวันนี้คือเป็นอายุเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ
เก็บเกี่ยวก็สามสิบห้าถึงสี่สิบหรือว่าสี่สิบถึงสี่สิบห้า
ตั้งแต่เพาะเลยไหมคะหรือว่าอ๋อตั้งแต่เพาะเลย
ครับผมตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันเพาะเลย
อืม ก็เดือนนิด
ใช่ใช่ใช่
ๆก็ถือถือว่าปลูกได้เร็วเก็บขายได้เร็วนะคะตัวนี้ผัก
เร็วเหรอแต่จะว่าไปก็เร็วนะ
เร็วนะคะสามแค่สามประมาณสามสิบห้าวัน
เร็วเร็ว สามสิบห้าวันต้องต้องเลยสามสิบห้าวัน
อืมก็เก็บขายได้เลย
ถ้าถ้าถ้าเราขายแบบต้นละสิบบาทก็สามสิบห้าวันในกำลังสวยเลยอย่างเงี้ยสิบบาทสิบบาทสิบบาท
อ๋อเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยที่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คืออายุ
สามสิบห้าวันเนี้ย
เขาสามสิบห้าวันนี้
วันอาทิตย์เนี่ยครบสามสิบห้าวัน
พอดีนี่เลย อ๋อก็คือพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อนี่คือคือพันธุ์นี้คือเขาจะโตแค่นี้
อดใหญ่กว่านี้อีกเยอะ
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีกเยอะ
อ๋อ
ก็สี่สิบถึงสี่สิบห้าเลยไง
แต่อาจจะเป็นที่ฤดูด้วย
แต่ทีนี้ว่า แต่ทีนี้ว่าของผมเนี่ย
ค่ะ
ผลผลิตพวกนี้มันส่งโรงงาน
ค่ะ
โรงงานก็คือสาวโรงงานคือเขาจะ แพงนักเขาก็จะไม่เอาอย่างถ้าเราไปต้นละยี่สิบบาทเขาต้องการสามต้นนี้ก็หกสิบเขาก็สู้ราคาไม่ไหว
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าสามสิบบาทต่อหนึ่งถุงก็มีสามต้นอย่างนั้นสาวโรงงานเขาสั่งเยอะ
อืม อ๋อก็คือการตลาดของเรานี่คือเดี๋ยวนี้คือส่วนมากจะเป็นที่สาวโรงงาน
อ่าจะเป็นสองสองที่ฮะสาวโรงงานกับเอ่อร้านขายพวกสลัดโล
ค่ะ โอ้ก็คือมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
ในแฟมิลี่ ครับผม
ก็คือเรื่องเรื่องการตลาดนี่คือไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
อุ้ยแรกๆก็แฟนตะเวนถามคนนู้นคนนี้เอาไหมเอาไหม
ช่วงที่ปลูกแรกๆใช่ไหมคะการตลาดยังยังยังยากเลย
ครับผม ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกที่ที่ทดลองแล้วมันได้ผลก็เลยตัดสินใจ ทำโรง
โอ้ทำโรงเรือน โรงเรือนเนี่ยนะคะโรงเรือนถ้าใครที่อยากทำตามเอ่อขนาดน่าจะประมาณเท่าไหร่คะพี่นิดขนาดของโรงเรือน
อันนี้เหรออันนี้ห้าเมตรคูณหกเมตร
ห้าเมตรคูณหกเมตร แล้วก็เป็นไม้ ใช้ไม้อะไรคะ
อ๋อผมใช้ไม้ยูคาลิป
อ่ายูคาลิปตัส
ว่าต้นทุนมันต่ำหน่อยไง
ค่ะ
ตรงเนี้ยทั้งโรงนี่ทั้งหมดผมซื้อไม้ยูคาลิปนะอย่างเดียวเลยอ่ะแปดร้อยบาท
ค่ะ นี่ โอ้ทั้งโรง
ทั้งโรงเลย
ทั้งโรงแล้วก็จะม
ไปคัดไม้เอาเองเลย
ี อ่าข้างบนนี้ก็จะเป็นผ้า
อ๋อจะเป็นสแลม
สแลม
สแลมคือใช้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า เขามีให้เลือกหลายสีนะสีน้ำเงินสีเขียวสีฟ้าอะไรพวกเนี้ยแต่ผมผมว่าสีผักมันแบบ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีเขียวอะสีเขียวมันก็จะตัด ข้างในเนี่ยเป็นโทนสีเขียวเลยนะ
ค่ะ
ผมมองว่าผักมันเหมือนว่ามันโตช้า
อืม
ผมก็เลยมาเป็นสแลนขาว
ขาว
มันสีมันแลเป็นธรรมชาติดีแล้วก็
ค่ะก็คือใช้เป็นสแลมสีขาว
ครั้งแรกที่ปลูกผลแรกที่ได้ผลผลิตดีตอนนั้นไม่ใช่หน้าฝน
ค่ะ
ก็สแลนอย่างเดียวได้
อืม
แต่พอหน้าฝนปุ๊บ ผักมีปัญหาทันทีเลย
ค่ะ
ฝนมันตกใส่ต้นไหนที่โตแล้วใบหัก
อืม
แล้วน้ำฝนจะไหลลงเข้าไปตาม
อ๋อลงไปในกล่อง
อ่าครับผม
ค่ะ
พอลงเข้าไปแล้วมันเกิดว่ามีปัญหาพวกรากเน่าโคนเน่าใบจุด
ค่ะ
ใบมันจะเป็นลายเป็นเชื้อราใบจุดเลย
อืม เป็นโรคจากโดนน้ำฝน
ใช่แล้วไอ้เราก็ ด้วยความไม่รู้อะแรกๆก็เลยปล่อยไว้เอ๊ะมันเป็นอะไรวะ
ค่ะ
ข้ามคืนเดียวมันลามห้ากล่องเลย
อ๋อก็คือไปอย่างเร็วเลย
เร็วมาก ห้ากล่องเลยก็เลยกด YouTube ดูของอาจารย์นิ้งเอกลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
ว่าเกิดจากอะไร
เกิดจากอะไรแล้วก็ศึกษาศึกษาจากอาจารย์นิ้งมาตลอดเลย
อืม อ๋อแล้วทีนี้ก็คือพี่นิด ทำการจัดการยังไงคะทีนี้ พอรู้ปัญหาแล้ว
ก็ อ๋อใช้ใช้ เขาจะเป็นยาของ เนี่ยฟาร์มใหญ่อยู่ที่จังหวัดระยองอ่ะ
ค่ะ
อ่า
เราก็จะมียามาฉีดอีกที
แต่ชื่อ ใช่มันเป็นสมุนไพรล้วนๆเลย
อืมนี่คือสวยมาก
ทีนี้ซองมันอยู่บ้านผมไม่ได้หยิบมา
อืมแล้วก็แล้วก
ชื่ออาจารย์นัท
็ อย่างมีสแลมแล้วก็จะมี อะไรคะ
นี่ตัดสินใจใช้พลาสติกใส
พลาสติกใสข้างบน ก็คือมีจะมีพลาสติกใสข้างบน
อ่า
แล้วก็ชั้นที่สองนี่ก็จะเป็นสแลม
ครับผม
อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
และอย่างข้างๆนี้ก็จะเป็น
อ๋อเป็นตะข่ายเขียว
ตะข่ายเขียว
คือคือ
กันอะไรคะ
การพวกแมลงการพวกผีเสื้ออะไรมันบินเข้ามาพอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมา
โอ้เนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะกันพวกแมลง
ไข่ตามใบเนี่ยเป็น
ค่ะ
กลายเป็นหนอนชอนใบที่กินใบเป็นแหว่งแหว่ง
อืม ก็เป็นเหมือนโรงเรือนปิด แต่ว่าจะมีอากาศถ่ายเท
ใช่ก็ปิดแต่ว่ามันก็ปิดไม่สนิทเพราะว่าผมใช้ของเก่ามาทำ
อ๋อ
ก็ว่าเดี๋ยวหมดหมดอีกทำอีกสักสองชุดจะเปลี่ยนใหม่ทั้งโรงเลย
อืม ค่ะ คือข้างในกล่องนี้คือมันมีดินไหมคะพี่นิด
ไม่มีเลยครับมันจะเป็นน้ำล้วนๆเลย
เป็นน้ำล้วนๆ อ่ะเดี๋ยวให้พี่นิดเปิดให้ดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอันนี้อันนี้จะเป็นกล่องแซลมอนพอดีพวกพวกก็ให้มา
อ๋อ ก็คือจะเป็นยาวๆปลูกได้แปดอืม
ครับผมคือกล่องปลาแซลมอนเลยมันจะใส่ได้เยอะ
ว้าว นี่
นี่จะเป็นน้ำรากมัน
ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ โอ้ รากขาวมาก
รากขาวมาก
ก็คือในนี้ก็คือเขาจะกินปุ๋ยกินน้ำในนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใส่ผลเดียวเลย
แล้วไอ้ความแตกต่างนะคะพี่นิดระหว่างการปลูกแบบ น้ำนิ่งกับน้ำวน
น้ำวนจะถ้าถ้าถ้าผมศึกษานะ จาก YouTube น้ำวนจะดีฝ่า
ค่ะ
น้ำวนคือมันมันมีออกซิเจนในตัวมันอยู่ตลอดเวลาเลย
ค่ะ คือน้ำมันมีหมุนเวียนอยู่อย่างนั้นอยู่เรื่อยๆเรื่อย
ใช่ ใช่แล้วน้ำแบบ มันจะแลสะอาดกว่าน้ำในกล่อง
ๆค่ะ
น้ำนิ่งเพราะว่าน้ำนิ่งเนี่ยพอเราไว้นานๆเนี่ยก้นมันเริ่มเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นฝ้าขาวๆแต่เราก็หมั่นช้อนออกผมจะสามสี่วันช้อนออก
อืม แล้วอย่างนี้คือน้ำเนี่ยกี่วันเราถึงเติมครั้งหนึ่งคะพี่นิด
อ๋อไม่ฮะก็ครั้งแรกที่ที่ เอ่อ ลงฟองน้ำใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ไป อนุบาลไว้สัก
อนุบาล
สิบวันยี่สิบวัน แล้วพอย้ายมาลงกล่องใหญ่ปุ๊บเนี่ยเติมน้ำเต็มแล้วก็ให้เว้นจาก
อืม อืมเต็ม
ระดับ ฟองน้ำเนี่ยประมาณสักครึ่งนิ้วก่อน
ค่ะ
เนี่ย แค่นั้นแล้วก็เลี้ยงยาวเลย
คือยาวเลยน้ำคือน้ำในนี้ไม่ได้เติมอีก
ครับผม ไม่ได้เติม
อยู่ได้ถึงเก็บเกี่ยวเลยเหรอคะ
ก็บางกล่องก็อยู่ได้บางกล่องก็อยู่ไม่ถึง
อ๋อเราก็ต้องคอยมาตรวจเช็ค
อ่าผมต้องคอยเนี่ยน้ำเหลือน้อยลงเงี้ย
อ๋อ ต้องคอยมาตรวจอย่างนี้
ผมก็เอาน้ำเปล่าเติมเลย
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเขาให้เอาน้ำเก่าออกแล้วก็น้ำเปล่าเติมก่อนก่อนจะเก็บเกี่ยวขาย
ค่ะ อืม
มันจะดีฝ่าแต่นี่เวลาผมมันน้อยเพราะผมต้องทำงานด้วยไง
ค่ะ อ๋อ ก็คือพี่นิดเนี่ยคือมีงานประจำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้คือทำเป็นอาชีพเสริมใช่ไหมคะอืม
ใช่ ช่วงป่วยช่วงนั้นไม่รู้จะทำอะไรแฟนบอกให้ลองปลูกดูก็เลยลองทำดู
โอ้ นี่ถือว่าประสบผลสำเร็จไหมคะพี่นิด
ก็สำเร็จนะเพราะว่าตั้งแต่เดือนมกราเลยเริ่มเลยเพราะป่วยตอนนั้น
ค่ะ อย่างรายได้นี่คือโอเค
ก็เนี่ยมันห้าพันบาทต่อ
ต่อต่อโรงนี้
ต่อโรงนี้โรงนู้นสองโรง
อืมก็โอ้โห ก็พูดถึงว่ามันเป็นอาชีพเสริมใช่ไหมคะ
ห้าพันบาท ต่อเดือนนะต่อเดือน
ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะได้นะได้
ก็ยังได้อ่ะ ผมก็ว่ายังได้
ได้ได้ค่ะได้แต่คือเราเราคือมันต้องทุ่มเทเวลามากไหมคะตัวนี้คือเสียเวลามากไหมแบบยุ่งมากไหม
เสียเวลา เสียเวลาฮะแต่แต่ไม่ไม่เยอะมากเราใช้เวลาที่ว่างของเราแบบเย็นเลิกงานมามาแล้ว
ค่ะ
เพราะอย่างวันนี้ผมจะลงเมล็ด
มาดูแล ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลูกสาวช่วยลงเงี้ยเพราะตาเราไม่ค่อยดีอายุมากแล้วก็ลูกสาวช่วยลงพอลงแล้วพอเริ่มเป็นต้นผมก็จะเอามาไว้ลงนู้น
ค่ะ
ดูแลอนุบาล
อืม สวยมาก
ช่วง เลิกงานมา
ค่ะ
หกโมงถึงบ้านก็ เข้าดูแลอนุบาล
อืม
ทำนู่นทำนี่ดูมีแมลงไหมคอยดูมีน้ำแหว่งไหมเติมน้ำไฟหน้าร้อนอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่นะฝนเพี้ยไฟจะลงแบบกินใบเสียทั้งโรงเลย
อันนี้คือเป็นปัญหา
ปัญหาถ้าหน้าฝนก็จะเป็นพวกเชื้อรารากเน่าโคนเน่าใบจุด
คืออุปสรรค อืม
เนี่ยมันก็จะมีปัญหาแค่
ตามฤดูกาล
ใช่แต่หน้าหนาวดีมากเขาบอกนะแต่ผมยังไม่เค้ยปลูกหน้าหนาว
โอ ใช่ไหมคะ
เพราะเพิ่งเริ่มปลูกเมื่อมกรานี้เอง
เออก็คือหลัง ก็จะหมดหนาวแล้ว
ใช่
ก็คือปัญหาก็จะมีอยู่ประมาณสัก
เนี่ยมีแค่นี้แต่ว่า
ช่วงหน้าร้อนกับหน้าฝน
แต่ว่าช่วงช่วงรู้สึกว่าจะหนที่สามมั้ง
ค่ะ
ช่วงนั้นจะร้อนมากเมื่อ เมื่อก่อนเมษาเนี่ย
ค่ะ
เพี้ยลงทั้งโรงนี้เลยเพี้ยไฟอ่ะ
โอ้โหแบบกินเลยเนาะถ้ากินแล้วไปไวมากด้วย
ไว แล้วใบเล็กใบเล็กตามยอดนี่เขาจะไม่แตะเขาจะกินใบใหญ่ๆที่ว่า
เพี้ยไฟ อืม
เห็นใหญ่เห็นอะไร
ใบที่ใบที่แบบใกล้จะขายแล้วเนาะ
ใช่
อ๋อนี่ผักสวยมากค่ะพี่นิด
สวยเนาะ
สวยค่ะสวยสวยเห็นแล้วมันชื่นใจมาก
ใช่กลับมาโอ้โหผัก
คือ
สวยนู่นนี่นั่นแล้วดีใจอ่ะคือว่ามีกำลังใจไปอีก
อืม แล้วยิ่งได้ขายนี่ก็ยิ่งมีความสุขกันไปใหญ่เลย็
ใช่แล้วก เอ่ออย่างอย่างแม่ค้าสลัดโลสองเจ้าเนี่ยเขาสั่งไปแล้ว
ค่ะ
ได้มาไหร่ปุ๊บโทรบอกปั๊บ
อืม
เขาก็จะสั่งเลยวันนี้เอากี่โลวันนี้เอากี่โลเขาจะสั่งเลยห้าวันติดกัน
อืมค่ะ นิดขายคือเป็นกิโลใช่ไหมคะ
ผมขายกิโลละร้อย
กิโลละหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
แล้วก็ขายเป็นต้นด้วยเหรอคะ
ขายเป็นต้นฮะขายเป็นต้นอย่างนี้ก็สิบบาท
สิบบาทอุ้ยนี่
ขายพวกสาวโรงงานเนี่ยสิบบาท
ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะคะเนี่ยต้นละสิบบาทเอง
แต่ถ้าโตกว่านี้ โตกว่านี้สักประมาณสามสิบแปดวันถึงสี่สิบเนี่ยผมก็จะ มันจะใหญ่กว่านี้ผมก็จะดีดเป็นสิบห้าบาท
ค่ะ
เพราะมันใหญ่มันใหญ่เราเห็นแล้วมันขายสิบบาทไม่ได้เงี้ย
ดีดขึ้นมาอีกอืม นี่
มันก็จะใหญ่กว่านี้
นี่ค่ะคือสวยมากเลยเลี้ยวปลูกใน
กินโอ๊กกินโอ๊กก็สวยนู่นอ่ะ
กล่องโฟม ครั้งแรกค่ะพี่นิดลงทุนเยอะไหมคะถ้ารวมทั้งพวกกล่องโฟมทั้งแบบโรงเรือนอะไรเงี้ยทั้งเมล็ดพันธุ์ทั้งอะไรครั้งแรกเลยอะ
เมล็ดพันธุ์น่ะมันจะไม่แพง
ค่ะ
กล่องโฟมผม เพื่อนแฟนอะกล่องแบบเนี้ยเขาเอาใบละสิบบาท
อ๋อ อุ๊ยใบละสิบบาทถูกนะ
ใช่
พูดถึงว่าเนี่ยค่ะ กล่องโฟม ใบละสิบบาท
แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อกล่องกุ้ง กล่องกล่องกุ้งนะส่วนมากเขาจะใช้กล่องกุ้งกับกล่องปลาแซลมอนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ว่ากล่องกุ้งอ่ะเราถ้าเกิดเราสั่งมันจะลูกละมือสองนะประมาณสามสิบบาท
ค่ะ อืม
ผมว่าราคามันก็สูงไปนิดนึง
สามสิบ ตัวนี้สิบบาทปลูก ได้ห้าหกต้น
ใช่
กับสามสิบก็ปลูกได้แปด ก็แบบนี้ถูกกว่า
แบบนี้ถูกกว่าแล้วก็
แบบนี้ถูกกว่านะคะ
กล่องก็ไซส์ พอกับกล่องกุ้งที่เขาใช้ปลูกกันเลย
อืม แล้วไอ้ความความเนี่ยครับพี่พี่นิดความลึกของกล่องเนี่ยมีมีผลไหมคะ
มีฮะมีมีมีมากเลยแหละเพราะว่า อย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้อันนี้กินน้ำไปเยอะแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดกล่องมันตื้น
ค่ะ
พอรากมันยาวปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะแห้งทันทีเลย
อ๋อ
เพราะกล่องตื้นเราใส่น้ำได้น้อย
อืม
อย่างน้อยต้องยี่สิบเซน
ยี่สิบเซน
ดีที่สุด
คือถ้าลึกกว่ายี่สิบได้ไหมคะ
ลึกกว่ายี่สิบได้แต่มันจะเปลืองน้ำเราไง
อ๋อ
คือคือปลูกปลูกน้ำนิ่งเนี่ย
ถ้าประมาณสักยี่สิบนี่จะพอดี
จะเปลืองน้ำเพราะว่าเราใช้น้ำทุกกล่อง
ค่ะ
กล่องหนึ่งก็ยี่สิบกว่าลิตรเนี่ยมันก็จะเปลืองน้ำนิดนึง
อืม
แต่ถ้าเป็นน้ำวนน่ะ มันจะใช้เป็นถังสองร้อยลิตรลูกเดียวน้ำในถังลูกเดียวแล้วมันจะดูดวน
ค่ะ ค่ะ หมุนวน อยู่อย่างนั้น
แต่มันก็เสียอย่างคือมันต้องใช้ไฟ
ค่ะ
แต่สมัยนี้มันมีไอ้ไอ้โซลาร์เซลล์แต่ก็ต้องลงทุนโซลาร์เซลล์สูงนิดนึง
โซลาร์เซลล์ สูงเหมือนกัน ค่ะ
ใช่
ถ้าอย่างกล่องนี้ก็คือกล่องละสิบบาท ถ้ากล่องยาวๆหน่อยก็
บาท ก็แซลมอนผมผมยังไม่รู้ราคานะว่าเท่าไหร่อันนี้
ค่ะ คร่าวๆได้ไหมคะพี่นิดคร่าวๆว่ารวมทั้งหมดเลยลงทุนครั้งแรก
ก็ประมาณสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทรวมทั้งกล่องทั้งโรงเรือน
ทุกอย่างทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย รวมทั้งราคาไม้ด้วย
ใช่
อืม
ไม้เนี่ยผมรวมก่อนเลยไม้เนี่ยแปดร้อย
อุ้ย สองพันขายได้เดือนละห้าพัน
สองพันนะแต่ว่าครั้งแรกอะลงสองพันแต่ว่าพอปลูกได้อะไรได้แล้วเราก็ซื้อนู่นซื้อนี่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยอย่างอย่างพลาสติกใสเนี่ยมาทีหลัง
อืมก็เพิ่ม อืม ค่ะ
รู้สึกว่าจะหกร้อยกว่าบาทเพราะเราซื้อเป็นแผ่นใหญ่ทีเดียว
ค่ะ
พลาสติกใสมันต่อไม่ได้อะถ้าต่อก็มีปัญหาน้ำรั่ว
ต้องทั้งแผ่นเลย
ใช่
นี่ค่ะ ขนาดโรงเรือน
ต้องทั้งแผ่นทั้งผืนเลย
แต่พูดถึงว่ามันก็ ลงทุนไม่ได้เยอะมาก แต่ผลตอบรับ
ใช่ใช่ใช่
ที่มันกลับคืนมานี่ก็คือมันได้ดี เพราะอย่างกล่องนี้มันก็น่าจะอายุการใช้งานนานใช่ไหมคะพี่นิด
กล่องอะนานนานมากกล่องร่วมอะ
อืม
กล่องทุกกล่องที่เพื่อนให้มาเนี่ย เขาเอาไปเจาะปลูกดินแล้วนะ
ค่ะ
เขาไปปลูกต้นไม้นะ
อ๋อ
แล้วนี่เขาโละเขาไม่ปลูกแล้วเขาก็เลยให้มามันก็มี มีมีมีรูที่เขาเจาะไว้อะเราก็เอาหาโฟมมาอุดไว้เฉยๆ
ค่ะ
แต่ที่น้ำอยู่ได้อยู่ได้เพราะถุงดำ
อืม คือถุงดำนี่คือเราต้องใส่ใช่ไหมคะ
ต้องใส่ฮะ
ใส่ทุกกล่องเลย
ทุกกล่อง
ถึงกล่องจะไม่รั่วไม่อะไรก็คือเราก็ต้องใส่อยู่แล้ว
ก็ต้องใส่เพราะว่าผมเคยลองใส่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยกล่องไม่รั่วนะแต่ใส่น้ำไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเวลาน้ำมันอยู่ได้สักประมาณสี่ถึงห้าวันเนี่ยมันกลับซึมมีตรงไหนกล่องที่มีแบบตามดมีรอยนิดๆหน่อยๆน้ำมันซึมลงไปมันออก
ค่ะ ก็ซึมออกอยู่ไม่ได้อืม
แล้วกล่องจะหนัก พอกล่องหนักปุ๊บเราไปยกปุ๊บแตกทันทีเลย
โอ้แต่ถ้าใส่ใส่ไอ
ใส่ถุงดำ
ถุงดำนี่คือ
ถุงดำเราซื้อถุงหนานิดนึง
โอเคเลยอยู่ได้
ซื้อเบอร์ใหญ่แล้วก็ประมาณใช้ได้ประมาณสองครั้ง
อ๋อสองครั้งต่อการปลูก
ใช่
อ๋อก็คือถุงดำนี่เราก็ต้องเปลี่ยนด้วย
ต้องเปลี่ยนฮะเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นไรมันจะขาดไงเห็นไหม
ค่ะ
พอมันโดนแดดโดนอะไรอ่ะ
ก็คือแดดเนาะมันร้อนอะไรอย่างนี้
ใช่มันจะขาด
ก็คือมันเปราะนี่ก็คือต้องเปลี่ยน
พอไหนเริ่มขาดผมก็ผมจะมีกล่องสำรองอยู่ที่บ้านเยอะ
อืมก็คือเริ่มเปลี่ยนไปเลย
อ่าแล้วก็ยกกล่องนี้ออกไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนกล่องใหม่
อย่างการใช้ปุ๋ยล่ะคะพี่นิด ปุ๋ยนี่คือเป็นปุ๋ยแบบไหนเอ่ย
ปุ๋ย เอ บี ฮะเป็นปุ๋ยปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยเอบี ก็คือเป็นปุ๋ยสำหรับพวกปลูกผักไฮโดรอยู่แล้ว
ใช่เป็นปุ๋ย เอบี อยู่แล้วสีแดงสีเขียว
อืม โอ้โอเค
ทีแรกซื้ออย่างน้ำมาโอ้ยต้นทุนมันสูง
ค่ะ
ก็เลยซื้ออย่างผงแล้วก็ สั่งตามเพจมาเราสั่งแบบยี่ยี่สิบลิตรสิบลิตรอะไรอย่างนี้จะได้เยอะหน่อย
ค่ะ อืม แล้วก็มา
แล้วอ่าเรามาผสมเอง
ผส ละลายน้ำ
ผสมอย่างอย่างผมสั่งสิบลิตรมาเนี่ย ผสมครั้งหนึ่งผมจะปลูกผักได้สองชุดพอดีเลย
อืม
สวยด้วยเนี่ย
โอเค สวยค่ะ สวยสวยมากเลย คือมันมันวัยมันกำลังเริ่มที่จะปล่อยขายได้แล้ว
ใช่ใช่
สวยมากสวยมากขนาดดูเห็นนี่ก็คือแบบคนกินผักนี่คืออดใจไม่ไหวแน่นอน เพราะอย่างอย่าง
แต่แต่แต่จะให้ดีต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนิดนึงยิ่ง ยิ่งใกล้จะได้อ่ะยิ่งใกล้จะขายได้แบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันชอบมีปัญหาแบบ นู่นนี่นั่นมาให้เราสะดุดเรื่อยเลย
อืม มีโรคมีอะไรมากวนเนาะ
ใช่ อย่างเช่นคราวก่อนที่จะขายได้อ่ะเพี้ยไฟลงทั้งโรง
อืมโอ้โห
แล้วก็มาหนหลังเราไม่รู้ที่ยังไม่ได้ใส่พลาสติกใส
อ่าค่ะค่ะ
พรุ่งนี้เขานัดส่งผักแล้วนะ
อืม
ฝนตกเช้ามา
โอ้โห
เป็นลาวใบจุดบานเลย
โอ้โหขายไม่ได้อีก
เรามันก็ขายได้เราเด็ดตรงนั้นออกแต่นี้เด็ดมันก็หายไปครึ่งนึงอ่ะ
อืม อืมนี่ค่ะเนี่ยสวยมากเลยสวยสวยสวย
เด็ดแล้วมันหายไปครึ่ง
ดูค่ะชั้นข้างล่างนี่คือแบบแบบทำง่ายเลยใช่ไหมคะพี่นิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่นิดลองพาไปดูไอตัวอนุบาล นะคะว่าว่ามัน การเริ่มต้นเล็กๆอันนี้คือผลผลิตที่พร้อมปล่อยขายแล้วคือโตเต็มที่โตเต็มวัย
ใช่ใช่ อย่างโรงก็ถ้าทำไม่เป็นก็จ้างเขาเอาอันนี้ผมเป็นช่างไงผมก็ทำผมเองคนเดียว
ค่ะ อ๋อทำเองเลย
อย่างนี้วัน
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ถ้าสมมุติว่าจ้างนี่ก็คือราคานี้ไม่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ราคานี้ไม่อยู่
นี่ค่ะคือขนาดโรงเรือนก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มาก
แบบพอดีแบบง่ายต่อการดูแลใช่ไหมคะพี่นิดเนาะ
ใช่
แต่นี่ก็ปลูกเนี่ยในบริเวณบ้านนะคะของพี่นิด
ทีแรกว่าก็จะทำจะทำยาวมาถึงนี่แต่นี้ว่า
ง่ายๆ ค่ะ
รถมันเข้าออกอะมันต้องถอยออกถอยเข้า
รถเยอะ อืมเนี่ยค่ะ ถ้าเรามองจากข้างนอกนี่ก็คือ ทำเสริมเป็นอาชีพแบบ
เป็นอาชีพเสริม
ค่ะอยู่ในบ้านเลยอะพื้นที่แบบ
ได้ดีเลยแหละ
คือมันดีอย่างไม่ได้ปล่อยพื้นที่ว่างเปล่าทิ้งไว้นะคะพี่นิด
ใช่ พวกนี้ถ้าเป็นเป็นสำหรับพวกมีคนอยู่บ้านแม่บ้านอยู่บ้านเนี้ยดีมาก
ใช่ไหมคะเหมาะมาก
ให้แม่บ้านคอยดูแลเอา แล้วก็เก็บขายได้